ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาที่ map เดิมที่ยังเล่นไม่จบนะครับ เคยลงไปหนึ่งคลิปเนาะ ตอนนั้นเล่นไปน่าจะถึงประมาณคืนที่สองหรือเปล่า แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ไม่รอดนะครับ ก็มาเดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนเล่นถึงแสนหกเลยนะ ตอนที่ผมเล่นนี่น่าจะประมาณหกหมื่นแปดหมื่นหรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่ามีโหมดอะไรให้เล่นบ้าง โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปที่โหมด story เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมันเหมือนไม่ได้เริ่ม ไม่ได้เริ่มเหมือนที่เคยเล่นนะ อันนี้มันคนละ map กันหรือเปล่าเนี่ย ใช่ map เดิมเหรอแต่รูปปกก็อันเดิมเนี่ย ยังไงก็ตาม นี่ร้านเราเข้าไป
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk. Let's start with the basics.
โอเค มาเขาจะสอน เรา
Step one, turn on the grill.
อย่างแรก
Customers just love their shawarma hot.
ก็คือต้องเปิด ไหน turn on grill turn on ยังไง อ๋อ turn on ตรงนี้ ประเด็นคือไม่มีปิดเสียงเพลงเหรอ ทีนี้ต้องเปิดหน้าต่างครับ
Before serving, be sure to read the safety rules.
โอเค พอเสิร์ฟแล้วก็ ต้องอ่าน safety rule
They're super friendly.
ระหว่างรอคือนั่งดูทีวีหรือฟังวิทยุ
Friendly reminder.
ก็ได้
Look into their eyes. It's more fun that way. Have a wonderful shift.
Have a wonderful shift.
Smile, serve, and everything will be just perfect. They're already on their way.
โอเค เอ่อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานกลางคืน เอ่อโปรดใจเย็นแล้วก็ทำตามกฎทั้งหมดนะครับ ก็ เอ่อ ถ้ามีเป็น ลูกค้าที่
Oh, my merry evening.
มาแล้วเหรอ งาน
I smelled your food from very far away.
ซานต้า อ่า
Why long trip?
ผมยังอ่านกฎไม่ เสร็จเลยครับ
I've been flying all night.
อ๋อ จะบินใช่ ไหมคืนนี้ไปส่งของ
Great, I'm hungry, I'm hungry too. One shawarma.
โอเค วันชวาม่า
And a soda cold.
ก็โซดา เย็น
Very cold, like the North Pole.
ๆเอาแบบโคตรเย็น เหมือนนอต โพล
Total two hundred.
ทั้งหมด สองร้อย เรียบร้อย ออเดอร์มาแล้ว เอ่อ เราต้องเริ่มจากการนำแป้งมาก่อน แล้วก็เอาแป้งมาวางที่ตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ใส่ซอส นี้น่าจะให้ฝึกก่อน น่าจะไม่มีอะไร ปึ๊บ ใส่ชีส แล้วเราดูออเดอร์ตรงไหนวะว่าเขาออเดอร์อะไร นี่เหรอ ไม่ใช่ ไม่แน่ใจ ใส่ไปก่อนนะ แล้วก็สลัดครับ โอเค ครบยัง อ๋อ เหลือนี้ ลืมเลย เนื้อ อันนี้มันคือเนื้ออะไร เนื้อไก่ไหม ใช่หรือเปล่า ผมไม่ ผมไม่รู้นะ โอเค อ๋อ แล้วเราก็จะเอามา refill ไว้ตรงนี้เพื่อที่เอามาใส่ได้ง่ายๆ โอเค ไปครับ ม้วน อ่า เสร็จแล้ว แล้วก็เอาให้ลูกค้าครับ ไหนอะ กิฟ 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 ลืมบางอย่าง โอเค ลืมโซดาเย็นๆ เป๊ปซี่ จัดไป เอาแบบโคตรเย็นแบบ North Pole โอเคเรียบร้อย
Here's your shawarma. Perfect, just like I expected.
เยี่ยมเลย เหมือนกับที่คาดหวังไว้
You're on the nice list. Here, take your present.
โอ้โห เราเป็นลิสต์คนดีก็เลยได้ของขวัญด้วยนะครับ ไหนอะ อ้าว ของขวัญผมอะ ไม่เป็นไร ขออ่านกฎก่อนได้ไหมครับ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ น่าจะ เอ่อ ถึงไหนวะ เอ่อ ทุกๆวันศุกร์ใช่ไหม เอ่อ ประมาณตีสองนะครับ จะมีรถที่ไม่มีคนขับ หืม รถที่ไม่มีคนขับ เข้ามาเนอะ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็ คือเราต้องยังไงวะ ต้องออกไปที่ประตูหลังเหรอ แล้วก็อย่ามองไปที่ชวาม่า Shoot the meat on the skewer begin to
Two shawarma, please, one for my buddy.
use เดี๋ยว
Got it, three hundred for both.
มีลูกค้า มาแล้ว เขาสั่งอะไรบ้าง ลูกค้าสั่งอะไรบ้างครับ อ๋อ โอเค เหมือนว่าเราจะไม่ต้องดูออเดอร์ ก็คือเราทำตามที่ข้างซ้ายบนบอกอย่างเดียว โอเค ใส่ชีส ใส่สลัด แล้วก็เนื้อ ครบ ที่สั่งน้ำไหมคนนี้ โอเค give it ไป อ้าว มีอีกเหรอ นึกว่าสั่งอันเดียว ที่ดูตอนนี้ก็ยังสถานการณ์ปกติดีนะครับ คิดว่าน่าจะไม่มีอะไร สองอัน ไป
Here's your shawarma.
นี่ชัวร์มาของนาย เอาไปเลย
Thanks, man. He'll be jealous I got shawarma.
ขอบคุณมาก โอเค น่าจะเป็นลูกค้าปกตินะครับอันนี้ อย่าฟังเสียงที่อยู่ในเนื้อ มันจะบอกให้เราอยู่ที่นี่ ถ้ามีคนไร้หน้ามาให้เสิร์ฟให้เขา แล้วก็อย่ามองไปที่หน้าของเขา โอเค ลูกค้าบางคน not be served at all for the window ลูกค้าบางคน น่าจะไม่ควรเสิร์ฟเหรอ ต้องปิดหน้าต่าง
Two shawarma, no gluten.
โอเคคนนี้ปกติไหม โอเคก็ปกตินะครับ
Got it.
เต้นๆวันนี้น่าจะปกติ หรือเปล่า โอเค มา โอ้รายได้เราวันนี้ สี่พันแปดร้อย แล้วนะครับ โอเคมาเนื้อเราไม่พอ ปกติมีเสียงไหมเนี่ย
Here's your shawarma.
เสียงอะไร เฮ้ย
Soft and perfect, thanks.
ชิบหายแล้ว นี่คืออะไร เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะไม่ปกติเท่าไหร่นะครับ คุณลูกค้าช่วยอยู่ดูให้หน่อยแป๊บหนึ่งได้ไหม เราต้องทำไงวะ ถ้ามีเนื้อ อุ๊ย คู่มือ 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 เอ่อ normally act according to the assess the threat and take the most reason ผมไม่เข้าใจว่าตอนนี้เราต้องทำอะไร
Not grilled, please.
เมื่อกี้ก็น่าจะถือเป็น anomaly นะ แล้วเราต้องทำยังไง
Hundred fifty.
แต่ว่า โอเค เดี๋ยวเราเสิร์ฟลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับ ไข่ คุณได้ยินเสียงเคาะเหมือนผมไหม เอาอีกไหม โอเค อันที่อยู่ข้างล่างตรงพื้นนี่เราเราไม่เอะใจบ้างเลยเหรอ เออ จริงๆน่าจะวิ่งออกไปนานแล้ว โอเคครับ สองอัน มีสั่งอะไรเพิ่มไหมคนนี้ หรือว่าแค่สองอันเหมือนเดิม แล้วก็ซัมติง น่าจะมีน้ำนะครับ อ้าว หยิบไม่ได้ ต้องหยิบอันนั้น โอเค
Here's your shawarma.
จัดไป
Thanks, my friend's waiting outside.
โอเค เพื่อนรออยู่ข้างนอก มันเริ่มโผล่ขึ้นมาหรือเปล่า ผมไม่ได้คิดไปเองแน่เลย แล้วก่อนหน้านี้มีเสียงเคาะประตูนี่เราต้องทำยังไงครับ เฮ้ย ลูกค้ามา ลูกค้าปกติหรือเปล่าคนนี้ ยังไง เดินมาถือว่ายังค่อนข้างปกตินะครับ ไม่น่าจะมีอะไรนะ แกไม่พูดว่ะ
Uh, hey,
เอาพูดแล้วพูดแล้ว
one shawarma, please.
เอาชวาม่าหนึ่งอัน
Eight walk.
Honestly, it's kinda scary out here at night. But, well, your shawarma's worth the risk.
อืมโอ เค
Got it, I'll be one.
มาแถวนี้มันน่ากลัวแต่ว่า
Just
มาซื้อชวาม่าก็คุ้มค่านะ
All right, I'll wait.
ใช่แล้วร้านเราเป็นชวาม่าที่คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าทำงานด้วยความเสี่ยง คืออะไรวะ อันนี้ก็คือเรียกว่าพูดไปเรื่อยนะครับ ลูกค้านะครับ ก็ต้องหาอะไรพูดหน่อยนะ ไม่งั้นไอ้ตัวข้างหลังนี่มันอาจจะออกมานะครับ เอาไปเลยร้อนๆ เฮ้ย โอ้โห ข้างหน้ามีแมวด้วย แล้วไปหยิบแมวตรงนั้นมาได้ไหม โอเค มุมนี้น่าจะปลอดภัยสุดในการมองทุกอย่างนะครับ เฮ้ย เงียบแปลกๆว่ะ อ๋อ มาแล้ว อยู่ดีก็วิ่งมาตกใจหมด
I work at the gas station nearby.
เออ จะทำงานที่ปั๊มน้ำมันแถวข้างเนี่ย
Give me one shawarma.
Extra sauce.
เอาชาวบ้านหนึ่งอัน
Sure, fifty.
ขอซอสเพิ่มด้วย ไม่ทราบว่าปกติตอนทำงานเคยเจอไอ้ตัวแบบนี้ไหมครับ เดี๋ยวเขาขอ extra sauce ไม่ใช่เหรอ เราอันนี้เราใส่ซอสให้เขาพอไหมเนี่ย ซอสนี่ไม่เยอะเลย โอ้ อืม ดีกว่าตู้กด ไปละ ไม่ใช่วิ่งมาจากทางนั้นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ร้านเราคือตกแต่งแบบสไตล์อะไรวะเนี่ย ออกโซน gaming ฝั่งนี้ ตอนนี้ก็ เฮ้ยมาอีกคนแล้ว
One shawarma.
เราก็ยังเจอแต่คนปกติ นะ
Haven't eaten all day.
ยังไม่ได้กินอะไรเลยวันเนี้ย
Alright, that will be one hundred fifty.
ร้อยห้าสิบ bro เฮ้ย ลูกค้า ไม่ได้กินอะไรจริงไหมครับ ทำไมคุณแบบ เออปล่อยสารเคมีอันตรายออกมาเมื่อกี้ ผมว่าคนนี้แปลกๆนะครับ คุณมีอะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
I know you farted in my food.
เออ
You're lucky I'm hungry. Ma'am, what is that smell?
อืม มันกินอะไร ไม่ได้มาโทษเราว่าเราตดใส่อาหารเขา โอ้โห มันตดเองหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย มันจะมีคู่แฝดมาซื้อของเราใช่ไหมน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ปิดดีกว่า อันนี้คืออะไร อ๋อ เราดูกล้องวงจรปิดได้ด้วย เขายังไม่ไป โอ้โห ดูยังไงก็ไม่ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้ แล้วเราทำยังไงให้เขาไปอ่ะ ชิบหายมีเคาะประตูด้วย แต่ข้างนอกไม่มีอะไร เดี๋ยวนะ ถ้าเราเจอลูกค้าแบบนี้เราต้องทำไงนะครับ ก็คือต้องปิดหน้าต่างนั่นแหละ แล้วผมปิดหน้าต่างแล้วทำไงต่อ เอาไงครับ เราจะเปิดสู้กับมันได้ไหม มา เปิดแล้วปิดคืน
Please.
วันจะว่ามาพีไม่ให้
One shawarma.
โอเค ได้ได้ ได้ไปแล้ว
Close the But he is still inside.
เฮ้ย มันบอ กว่า
Never left.
เราจะไม่ได้ออกไป
We never leave.
และพวกเราก็จะไม่ไป ชิปหายแล้ว ผมว่าเราโดนเล่นแน่เลยครับ สองคู่แฝดไปไหนแล้วครับ บอกเลยว่าบรรยากาศน่ากลัวจนขนแขนลุกออกมาเต้นเลยนะครับตอนนี้ ลูกค้าคนต่อไปล่ะ เฮ้ยมาแล้ว เอ๊ะเหมือนจะ เหมือนจะน่าจะไม่ใช่ไม่ผิดปกติเท่าไหร่ น่าจะเมาหรือเปล่าคนนี้ โอเค เสร็จแล้ว อุ้ยอุ้ยหน้าใกล้ไปหน่อยนะพี่เมื่อกี้
Go.
ชวามาอันนี้จะทำให้ฉันไปสู่ความแข็งแกร่งที่แท้ เอ๊ะ เราทำไงกับนี้ดีครับ มันเริ่มจะออกมาเรื่อยๆแล้วเนี่ย เฮ้ย มาแล้ว โหลุงโยโย่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ รู้สึกไม่ค่อยจะปลอดภัยนะครับ แต่ลุงเห็นอะไรในร้านผมอะเนี่ย หรือคนปกติ เอ่อ คนแถวนี้เขาเห็นแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้ว แต่รอบต่อไปเราต้องตัดเนื้ออีกรอบหนึ่ง เพราะว่ามันต้องมีอะไรแน่เลย อ้าว เนื้อหมด อืม ไม่ค่อย ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะตรงนี้ คือถ้าพี่แกดึงขาเราได้ พี่แกก็ดึงแล้วแหละตอนนี้ แต่ยังไม่ดึงนะครับ เอ้ย อย่านะเว้ย มา จัดไป ทำงานที่นี่คุ้มไหมเนี่ย เฮ้ย
Good, keep it up.
พี่ช่วยผมด้วยได้ไหม นั่นแหละ มันจะออกมาแล้วอะ โอ้โห แม่งออกมาขนาดนี้แล้ว ยังอยู่อีกเหรอ ฮะ ไปได้แล้ว อยู่ทำไม โห เอ็งโผล่มาครึ่งตัวแล้วน่ะ ผมรู้สึกว่าผมลากสายตาจากไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ แต่เราก็ต้องพยายามมองลูกค้า เฮ้ย ทำไมมีรถมาจอดตรงนี้วะ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าถ้ามีรถมาจอดแบบไม่มีคนขับให้เราทำอะไรนะ
One
จะไม่มี ไม่มีคนขับนะครับ Exit through the back door อ้าว รถไปแล้ว โอเค น่าจะ น่าจะไม่ใช่นะ โอเค เราเสิร์ฟชาวาร์ม่าต่อ
Perfect, just how I like it.
เยี่ยมเลย เหมือนอย่างที่ เหมือนแต่ที่ชอบ
I have a proposition for you.
เลย เฮ้ย เดี๋ยว Will you eat my burger for หนึ่งพัน Booger นี่คือ คืออะไรวะ Booger แปลว่าขี้มูกเหรอ อ้าว ไอ้นี่หาเรื่องเว้ย ผมไม่แน่ใจว่าผมว่ามันแปลถูกไหมนะ อ้าว ยังไม่ได้ตอบเลย เอ้ย มีการมาหาเรื่องกันเว้ย ไอ้นี่ จะส่งพี่ใหญ่ไปเลยเนี่ย แต่เราจะโดนพี่ใหญ่เล่นก่อนไหมเนี่ยประเด็นอะ
Overtime again.
อืม บอสให้ทำงานล่วงเวลาอีก
I I'll get something before heading home.
แล้ว
Something else?
Soda.
โซดา
Got it. The soda is fifty,
โอเคโซดาห้า สิบ
two hundred.
ทั้งหมดสองร้อย จัดไป มาช่วยกันทำงานได้ไหมฮะ จะ เอ้ย
Here's your.
แต่ผมว่ารอบนี้มันต้องมาแล้วแน่เลย โอเค ตัดเนื้อรอบต่อไปนี่น่าจะไม่ดีเท่าไหร่นะ ตั้งแต่พี่ เดี๋ยว มือพี่นั่น ปกติใช่ไหม ไม่แน่ใจนะ ไป โอเค หลังจากพี่คนนี้ไป
Come again.
เหมือนแต่ก่อน
Before?
แต่ก่อนเหรอ
You already made this one and never finished it.
เฮ้ย ไอ้ข้างบนนี่อะไร ฮะ เออ เราไม่มองนี่จะดีกว่านะ โอ้โห
I work at the gas station nearby.
เฮ้ย พี่ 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 ทำงานปั๊ม
Get me one shawarma.
อาจจะชิดนิดหน่อยนะครับ อันนี้ โอเค อย่านะเว้ย อย่านะ อื้อ โอเค ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ตอนนี้อาจจะยังไม่มีอะไร แต่หลังจากเนี้ย
Here you go.
นั่นไง แม่งออกมาอีกแล้ว
Well, better than our vending machine.
โอ้โห ดีกว่าตู้กดแน่นอนแหละ แต่แม่ง ผมออกเลยไม่ได้เหรอวะ ฮะ เราจะยังอยู่ในที่ที่มีตัวนี้ยืนอยู่กับมีตัวอะไรไม่รู้เกาะเพดานจริงเหรอ แหม อุ้ยโชลี what the fuck โอ้ย โดนครับ ending ห้าทับห้านะครับ เออเราตรวจพบ anomaly อยู่หลายอย่างนะครับ แล้วก็น่าจะ น่าจะเกินลิมิตไปแล้วอ่ะ ก็เลยโดนหรือเปล่า โอเค สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนครับ ถ้าอยากดูต่อก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า